ตั้งงบการตลาดเท่าไหร่ถึงจะพอครับ เจ้าของกิจการเจ้าของธุรกิจ เอส เอ็ม อี หรือว่าแบรนด์ที่เพิ่งเริ่มต้นนะครับ ส่วนใหญ่ครับไม่รู้เลยว่าจะต้องตั้งงบการตลาดเท่าไหร่สำหรับหลายๆธุรกิจที่เพิ่งเริ่มต้นนะครับ คลิปนี้ครับมีไกด์ไลน์แนวทางการตั้งงบการตลาดดิจิทัลของคุณครับ ก่อนที่เราจะตั้งงบการตลาดเนี่ยเราจะต้องรู้ก่อนครับว่าเป้าหมายยอดขายของเราคือเท่าไหร่ ดังนั้นครับเริ่มต้นโดยการเอายอดขายเนี่ยครับมาตั้งต้น จากนั้นตั้งงบการตลาดครับอ้างอิงจากเป้าหมายของยอดขายที่เราต้องการนั่นเองนะครับมีสามระดับด้วยกันครับ ระดับแรกครับการตั้งงบการตลาดอยู่ที่ประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายที่ต้องการครับ ถ้าสมมุติว่าเป้าหมายของเรานะครับเราต้องการสร้างยอดขายอยู่ที่ สิบ ล้านบาทงบการตลาดของเราก็จะอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ล้านบาทนั่นเอง ซึ่งต้องบอกว่าระดับแรกเนี่ยเป็นงบการตลาดมาตรฐานทั่วไปครับ นั่นหมายถึงคู่แข่งของเราก็มักจะตั้งงบอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะครับ ระดับถัดไปครับก็คืออยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายที่ต้องการนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าจะเป็นสัดส่วนต่อยอดขายที่สูงกว่าคู่แข่งส่วนใหญ่ในตลาดแน่นอนครับ ดังนั้นโอกาสในการแข่งขันของเราเนี่ยก็จะสูงขึ้นตามไปด้วยนั่นเองระดับที่สามครับคือการตั้งงบเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายที่ต้องการ ซึ่งถ้าการตั้งงบระดับที่สามนี้นะครับบอกได้เลยครับว่าธุรกิจนั้นเนี่ยเน้นเรื่องของการสร้างการเติบโตหรือการสร้าง growth นั่นเอง เพราะว่างบการตลาดอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเป้าหมาย ต้องบอกว่ามันเป็นช่วงที่ต้องการเร่งให้แบรนด์เนี่ยเป็นที่รู้จักในวงกว้างโดยไวครับ อย่างไรก็ดีครับโดยปกติแล้วเนี่ยยิ่งเราลงงบการตลาดเยอะขึ้นเท่าไหร่แนวโน้มที่ยอดขายจะเพิ่มขึ้นไปด้วยเนี่ยเป็นไปได้อย่างสูงแน่นอนครับ กรณีที่เราตั้งยอดที่ สิบ ล้านบาท แล้วเราลงงบไปที่ สี่ ล้านบาทหรือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสที่ยอดขายจะทะลุ สิบ ล้านบาทเนี่ยย่อมมีเพิ่มขึ้นแน่นอนครับ นี่คือไกด์ไลน์นะครับการตั้งงบการตลาดสำหรับธุรกิจของคุณนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับมีอยู่ สาม ระดับด้วยกันครับ อยู่ที่ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายที่ต้องการครับ ลองเอาแนวทางนี้ไปปรับใช้สำหรับธุรกิจของคุณนะครับ ผมเชื่อว่าจะมีประโยชน์มากๆเลยทีเดียวครับ
ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามนะครับ เพื่อที่ว่าคุณจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์จากทางเราอีกนะครับ